ครับผมวันนี้ผมจะมาสอนเงินเข้าเลยนะครับจากแอปทำแบบสอบถามทั้ง สาม ตัวแอปเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเอาแต้มตัวนี้ครับซึ่งเราสามารถที่จะทำแบบสอบถามเพื่อแต้มตรงนี้ไปได้เป็น wallet นะครับ ประมาณ สามสิบ บาทนะครับหรือ หมื่นหนึ่งพัน point นั่นเอง หรือเราจะไปได้รายการอื่นๆนะครับ จากที่เราได้ทำการทำแบบสอบถามตรงนี้นะครับ ซึ่งแบบสอบถามเนี่ยก็จะได้ เป็น point แตกต่างนะ ซึ่งในการการแลกเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลย ซึ่งสามารถแลกเป็น wallet Starbucks และ PayPal ได้นะครับ มาต่อแอปที่ สอง เลย อันนี้แอปจินพิเศษนะครับ เราสามารถที่จะเอาเจ้าตัวคะแนนตัวนี้ครับ มาแลกเป็น wallet ได้ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยแตกต่างจากแอปอื่นๆนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาส่วนลดนะครับ มาแลกเป็นเจ้าตัว wallet ได้นะครับ ผมก็จาก เจ็ดร้อยสิบ เนี่ยก็จะเหลือ หกร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเอง ที่แอปที่ สาม นะครับผมเจ้าตัวนี้ชื่อว่า Rakuten Insight นะครับ สำหรับเจ้าตัวตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแต้มตัวนี้ครับมาแลกเป็น wallet หรือ PayPal ขั้นต่ำนะครับ คือ หนึ่งร้อย บาทนะครับผมก็น่าจะหนึ่ง point ต่อหนึ่งบาทเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้แอป สาม ตัวนี้นะครับผมก็จะลิงก์แล้วก็ชื่อของเจ้าตัวแอปทั้ง สาม ตัวนี้ไว้ในเมนนะครับ หรือใต้คำอธิบายก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมครับ